สวัสดีพี่น้องชาวบางกอกน้อยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงซ่อมบำรุงของการรถไฟนะครับ ที่บางกอกน้อย เขตบางกอกน้อย ถึงแม้ว่าปัจจุบันเป็นเขตที่มีความเจริญ เป็นเขตเมืองหนาแน่น แต่ยังอุดมด้วยวัฒนธรรมชุมชนเฉพาะตัว วันนี้ผมไปเยี่ยมชุมชนบ้านบุกที่เขาทำขันลงหิน เป็นขันที่ใช้ทั้งดีบุกทองแดงนะครับ แล้วก็ใช้วัสดุเก่าๆเนี่ยมาทำเป็นขัน ซึ่งถือว่า น่าจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยแล้วมั้งครับที่ยังหลงเหลืออยู่ อยากให้ทุกท่านมาที่นี่ได้มาเยี่ยมชมด้วย ถึงแม้ว่าเขตบางกอกน้อยจะอุดมไปด้วยสิ่งดีๆมากมาย แต่เป็นเขตที่น่าเห็นใจครับ เพราะเป็นเขตที่ติดทั้งคลอง แล้วก็ติดทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อติดน้ำปัญหาก็มาจากน้ำ ช่วงเวลาที่ผ่านมาน้ำทะลักเข้าไปถึงบ้านคนทั้งนั้นแหละครับกทมมีความตั้งใจนะครับทำเขื่อนป้องกันน้ำเอาไม่อยู่ครับ เพราะว่าเขื่อนที่ไปดูเป็นเขื่อนชั้นเดียว เขื่อนชั้นเดียวเนี่ยแหละครับพอน้ำขึ้นสูงเจอแรงดันมากก็ทรุดก็เอียง มีหนำซ้ำแล้วน้ำยังลอดใต้เขื่อนอีก ชาวบ้านนะครับจมน้ำประจำผมเห็นตรงนี้แล้วอยากจะให้เขื่อน ป้องกันน้ำทะเลหนุนนะครับอยากให้เป็นเขื่อนที่มีคุณภาพต้องเป็นเขื่อน2ชั้นครับเพราะว่าตามหลักวิศวกรรม มีความแข็งแรงทนทานมากกว่าหลายเท่าและด้านบนเนี่ยสามารถเป็นช่องทางเดินให้ชาวบ้านได้สัญจรได้เป็นช่องทางจักรยานได้และที่สำคัญเจ้าหน้าที่กทมสามารถมาซ่อมบำรุงได้ง่ายไม่ใช่ต้องทะลุพื้นที่ชาวบ้านมีความยุ่งยากซับซ้อนครับเท่านั้นไม่พอครับการแก้ปัญหาเร่งด่วนในเรื่องของน้ำท่วมต้องจัดการเรื่องระบบปั๊มครับวันนี้ชัดเจนครับชาวบ้านที่บางกอกน้อยบอกเลยครับว่าปั๊มไม่พอปั๊มใช้ไม่ได้ปั๊มที่มีอยู่ผมเห็นปั๊มดีเซลนะครับจะใช้ทีก็ต้องมีเจ้าหน้าที่นะครับเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างต้องมาเติมน้ำมันผมเห็นถังน้ำมันเล็กๆเนี่ยกองเต็มไปหมดเลย ในโลกวันนี้เมืองที่พัฒนาแล้วไม่ทำครับเขาใช้ปั๊มไฟฟ้าระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติในปัจจุบันระบบเซ็นเซอร์พัฒนาไปไกลแล้วเวลามีฝนตกมาน้ำขึ้นมาติดชึงเลยครับไม่ต้องลำบากเจ้าหน้าที่กทมซึ่งเขาเหนื่อยอยู่แล้วไม่ต้องลำบากเป็นภาระของชาวบ้าน จะช่วยบรรเทาครับบรรเทาความทุกข์ของชาวบ้านช่วยได้แล้วมีอยู่เรื่องหนึ่งอยากจะทิ้งท้ายไว้ ก็คือเรื่องของการศึกษาชาวบ้านดีมากนะครับ พยายามจะเอาบ้านเก่าๆเนี่ยทำเป็นศูนย์เรียนรู้ของเด็ก แต่ว่าไม่ค่อยมีคนดูแลครับ ตรงนี้แหละครับ อนาคตของกรุงเทพอยู่ที่คนครับ การเปลี่ยนกรุงเทพเป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัยต้นแบบของอาเซียน เรื่องที่ทิ้งไม่ได้เลยที่ต้องทำก็คือเรื่องการดูแลคนโดยเฉพาะเด็กเล็ก ๆ อยากจะเป็นตัวแทนคุณพ่อคุณแม่ดูแลน้องๆเหล่านี้ให้ดีที่สุด เนี่ยแหละครับ เขตบางกอกน้อย เป็นเขตที่มีเสน่ห์เป็นเขตที่น่ามาเยือน และเป็นเขตที่เราเปลี่ยนให้ดีกว่านี้ได้ ผมมั่นใจนะครับ เปลี่ยนกรุงเทพ เราทำได้ครับ